สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Marooned นะครับ Marooned นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่ผมใฝ่ฝันว่าจะเล่นถึงด่านสุดท้ายได้นะครับ แต่มันก็ยากจริงๆนะ แล้ววันนี้ผมก็สำเร็จไปอีกเปราะหนึ่งนะฮะ ไปสู่เส้นทางแห่งความหวังของผมนะครับ ก็คือผมสามารถเก็บแครอทได้ ห้าร้อย ชิ้นแล้ว มันก็สามารถที่จะ ไปด่านต่อไปได้ ด่านต่อไปก็คือ Mountain นะครับ ผมยังไม่เคยเข้าไปเลยนะ มาเข้าไปพร้อมกันดีกว่าครับ อ่า Mountain มีอะไรบ้างดูซิ Mountain นั้นนะครับ มันมีอากาศหนาว แล้วก็ฝนตกตลอดเวลานะฮะ มีหมีสีน้ำตาล แล้วก็งูอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วก็ในทะเลสาบนั้นนะครับ มีอาหารเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีอันตรายสุดๆด้วยนะครับ การที่รอดชีวิตในที่หนึ่งนี้เนี่ย ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะฮะ เป้าหมายหลักก็คือการมีชีวิตรอดให้ได้ ยี่สิบ วัน แล้วก็มีเครื่องหมายรูปดาวนี่นะฮะ มันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็เป็นรูปน่าจะเป็นเต่าหรือตะภาพนะครับ นี่สองสิ่งนี้อันโนนะฮะ เราต้องหามาให้ได้นะครับ ไอ้ quest ล่างสุดเนี่ย เราก็ทำไปเรื่อยใช้ชีวิตให้ดีๆ มันก็ผ่านไปเองนะครับ เป็น quest ที่ไม่ใช่ quest หลักนะฮะ อ่า มาดูความยากสิ ผมเอาแบบ easy normal hard หรือนรกดีนะฮะ เอาแบบ easy แล้วกันนะฮะ เราจะได้เน้นไปในทางการเอาชีวิตรอดนะฮะ มันจะดีกว่านะฮะ แต่ถ้ามันมีพวกสัตว์เข้ามาผสมด้วยนี่ นิดหนึ่งนี่มันก็จะมันนะฮะ แต่ถ้ายากเกินไปเนี่ย เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลยแต่ละวันนะครับ เอาละ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย อืม วันที่หนึ่ง ผมเกิดมาที่ไหน ผมต้องสร้างที่ที่อยู่ใกล้น้ำที่สุดนะครับ อันนี้เก็บได้ไหม มีดอกมงดอกไม้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ดอกนี้เก็บได้ว่ะ มันคืออะไร มันคือบลูเบอร์รี่แน่นอนเลยนะฮะ เท่าที่ดู เท่าที่เคยเล่นเนี่ย ผมคิดว่านี่คือบลูเบอร์รี่นะครับ เก็บบลูเบอร์รี่สี่ มี quest ขึ้นมาให้เลยนะ อ่า ใช่บลูเบอร์รี่ไหม เออ บลูเบอร์รี่นะครับ มีสุขบวกสุขภาพหนึ่งด้วยนะ โอ้โห บลูเบอร์รี่นี่ต้องเก็บมากๆเลยนะฮะ ดีมากๆเลย ผมต้องหาแหล่งน้ำแล้วก็อยู่อาศัย สิ่งแรกที่ควรทำก็คือการดูแผนที่นะ ต้องดูว่าแผนที่มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่แป๊บหนึ่ง จะเห็นได้ว่าไปทางขวามีบ่อใหญ่อยู่ฮะ เราอยู่ กลางระหว่างป่า แล้วมีเขาวงกตอะไรสักอย่างอยู่ทางด้านขวาสุดเป็นติ่งโผล่ไปนะฮะ ลักษณะของแบบนี้ก็เหมือนกับรูปเต่านะฮะ ผมต้องไปอยู่ที่ใกล้ๆทะเลสาบตรงนั้นแหละ ที่เขาว่ามีอันตรายแล้วก็ มีแหล่งอาหารมากมายนะฮะ อ่ะ เดินทางกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าที่นี่สร้างอะไรได้บ้าง โอ้โห สร้างสิ่งปลูกสร้างได้สามอย่างเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ไปละ เดินทางไปทางด้านขวานะฮะ จะได้เดินทางมีทิศทางหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าตรงไหนคือส่วนที่เราต้องไป โอ้ ผมเจออะไรแล้วเนี่ย มันเหมือนต้นสนที่แปลกๆนะครับ เราเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ว่ะ อันนี้ต้นดอกไม้นี่ไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้มีอันแปลกๆอีกแล้ว มันคืออะไร แต่เราทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม เออ อันนี้ก็แปลก สิ่งใหม่โผล่มาเพียบเลย ผมต้องมีอะไรขุด ต้องเป็น หัวอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเป็น อะไรสักอย่างผมไม่รู้อะ ต้องขุดขึ้นมาดูก่อน อ๋อ มีกิ่งไม้ต้องหาอะไรที่สามารถไป อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไป สร้าง ก่อกองไฟได้ด้วยนะครับ ผมลงตามแนวหินมานะ ต้นสนต้นนี้มันน่าจะเก็บได้นะ เพราะว่ามี ที่เราสามารถทำที่พักไปจากต้นสนได้อยู่ ไม่ได้นะครับ เราจะเข้าไปข้างในกัน เราต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่สุดนะครับ เราต้องเก็บท่อนไม้ไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอท่อนไม้สักท่อนหนึ่งเลย เพื่อที่ไปสร้างที่พักของเรานะ เจอแต่ต้นไม้แปลกๆนะครับ ผมยังไม่เข้าป่าเลยเนี่ย ผมลาดตระเวนแถวนี้ไปก่อนนะฮะ อันนี้คืออะไร ดอกหญ้าเหรอ อ่า ตัวนี้ผมเจอไม้แล้วท่อนหนึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากๆ ผมจะสร้าง ที่พักไว้ แถวนี้แล้วกันนะ ให้มันยื่นออกมาหน่อย ให้มัน ให้มันสามารถอยู่ได้หน่อย โอ้ มีปูด้วย อ่า ตัดสินใจแล้ว อยู่ที่ดอกหญ้าเมื่อกี้แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เปิดโล่ง เอา มันต้องสร้างได้หลายที่อ่ะ เอาตรงนี้แล้วกันนะ เพราะว่าบางทีเราเก็บมาเยอะนะฮะ เราจะสร้างไว้ สองสาม ที่นะครับ มีต้นหญ้าตรงนั้นด้วยนะครับ ผมสร้างอะไรได้บ้างแล้ว กับดักนี่ต้องสร้างไว้ด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่มาร์คพื้นที่ได้ดี ดีพอๆกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ที่ผมสร้างไม่ได้ก็ผมจะสร้างไว้ ตรงนี้แล้วกัน เพื่อให้รู้ว่าผมต้องมาสร้างบ้านตรงนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็ ค้นหากิ่งไม้มา สร้างที่พักก่อน เราได้แหล่งน้ำแล้ว เราเหลือแค่ อุปกรณ์ต่างๆที่จะมาสร้างนะครับ ผมจะเข้าไปในเขตป่านะ เพราะว่าผมต้องไปหาใบไม้ในเขตป่านะครับ เข้ามาในป่าเนี่ยอันตรายเกี่ยวกับหมีนะครับ เราต้องระวังไว้ โอ้โห ต้นไม้ก็เหมือนกัน แต่ปัญหาคือมันมืดเร็วมาก ต้นนี้มันต้นอะไรอ่ะ มันเหมือนจะให้เราค้นหาด้วยนะ ดูสิ มันคืออะไรสักอย่างนะครับ อ่า มันเป็นกินได้นะครับ กินได้นี่ เป็น quest เราหาด้วย กินได้นะครับ ผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะฮะ มันมืดจริงๆ ผมจะไปไหนผมยังไม่รู้เลย ผมคิดว่าผม จะอยู่ตรงนี้แหละคืนนี้ โอ้โห ลบด้วย เดี๋ยวสร้างแคมป์ไฟกัน โอ้โห ไม้ไม่พออีก อืม วันนี้ค่อนข้างที่จะสับสนอลหม่านนะ ผมคงต้องเสียเลือดเยอะมากนะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ คืนนี้ขออาศัยอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน ลบไปหก โอ้โห ลบเยอะมาก ผมต้องกินเบอร์รี่เพื่อช่วยแล้ว เบอร์รี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องกินเบอร์รี่ช่วยนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องดูแลเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะ ผมได้ใบไม้ครบแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็น เถาวัลย์ได้แล้ว เหลือไม้นะครับ อ่า ผมต้องหาไม้ ผมได้ประมาณสามท่อนแล้วล่ะ เหลือนิดหน่อยก็จะครบแล้วนะครับ สร้างบ้านก่อนขั้นแรกนะ เจอไม้ท่อนสุดท้ายตอนที่มืดแล้ว ตอนนี้หาทางกลับบ้านไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าตรงไหนคือทางออก ตรงไหนคือโขดหินกำแพงหินนะครับ ผมก็เดินเรียบๆไปอย่างนี้แหละ ไม่รู้เช้านี้จะถึงบ้านหรือเปล่า โอ้โห เส้นทางไกลมากเลยครับ สิ่งที่สอนผมก็คือว่าผมเนี่ยต้อง เรียกว่าอะไรต้อง ต้องสร้างแลนด์มาร์คไว้ สร้างที่ทางปาก ปากทางเข้าหรืออะไรอย่างนี้ไว้นะครับ เนี่ยผมสร้างได้ละ โอเค เรามาเริ่มสร้างบ้านเราก่อน หลังแรกผมไว้ตรงนี้นะ มันต้องมีสองสามแน่นอนนะครับ โอ้ ได้ แคมป์หลังแรกละ สบายใจมีที่นอนแล้ว นะฮะ อ่า ทีนี้ เก็บของก่อน ผมก็จะ สร้างแคมป์ไฟ เพื่อให้มันสดชื่นละ แต่ที่นี่ฝนตกบ่อยมากนะครับ ผมต้องสร้างหลังคาไว้แต่ไม้ไม่มี แต่ไม่เป็นไร โอ้ อ่ะ เราได้ที่พักแล้ว พรุ่งนี้เราก็ มาเริ่ม มาเริ่มหาอาหารกันนะฮะ วันนี้ผมขอนอนก่อนแล้วกันเนาะ ผมใช้เวลาสร้างแคมป์ประมาณสองวันนะครับ สองวันสองคืนเนี่ยฮะ โอ้โห หายากมากนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตั้งแคมป์ใน ในป่าไง เราตั้งแคมป์ด้านนอกนะครับ ทำให้มันหาอุปกรณ์วัสดุในการสร้างแคมป์ค่อนข้างยากหน่อยนะ ดูวันนี้เราทำอะไร วันนี้เราก็จะไปหาอุปกรณ์ในการสร้างเครื่องมือกัน เพื่อที่จะเอาไว้ล่าไว้อะไรต่างๆนะครับ ป่าไผ่ยังไม่เจอเลย ป่าไผ่เนี่ยเป็นแหล่งที่ต้องไปหาจริงๆ เพราะว่ามันเป็นที่ที่ มีต้นลำไผ่นะ ทำให้เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นอาวุธได้นะครับ อ่ะ เช้านี้ผมจะออกหาล่าวัตถุดิบกันนะครับ เพื่อที่จะเอามา สร้างเครื่องมือ เอามา ทำสิ่งที่เราต้องการอยากทำแหละ ผมจะขึ้นไปป่าทางด้านเหนือก่อนนะ วันนี้นะ นี่ผมเห็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้แห้งต้นเล็กๆนะครับ ผมว่าต้นนี้มันต้องมาแทนไม้ไผ่แน่นอนเลยนะฮะ เพราะว่า ผมยังไม่เห็นต้นไผ่ ผมเดาเอานะฮะว่ามันต้องแทนต้นไผ่แน่นอนเลย เนี่ยผมก็ยังไม่เจออะไรพิเศษหรอก ก็เจอต้นไม้นั่นแหละ นี่ท่อนไม้ท่อนอะไรต้องเก็บไปก่อนช่วงนี้ เอาไว้ทำฟืนด้วย เอาไว้ทำเครื่องมือด้วยนะครับ ตอนกลางคืนนี่เลือดเราจะลดเร็วมากเลยนะฮะ ฉะนั้นเวลาเราเจอต้นเบอร์รี่ หรือว่าต้นยา ต่างๆที่ทำให้เลือดเราเพิ่มได้นี่ เราควรจะเก็บไว้เลยนะ เพราะว่า มันลดเร็วจริงๆ ถ้าเราอยู่ในแคมป์หรืออยู่ในอะไรลดเร็วมาก นี่ต้นสนเราสามารถเก็บได้ เอาไปทำกับดักหรืออะไรได้ อ่า ผมเจอต้นไม้แปลกๆต้นหนึ่ง มันมีให้เก็บด้วยนะ สีเป็นใบนะครับ น่าจะได้ใบตัวนี้ เก็บไม่ได้ยังไม่มีเครื่องมือ โอ้โห กว่าจะหาเจอ หายากมากครับ บอกเลยหายากมาก หาเจอแต่ละอันเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ โอเค ผมได้อุปกรณ์มา สามชิ้นละ อ่า เรียบร้อย ทีนี้ก็สามารถที่จะหาวัตถุดิบอย่างอื่นเพิ่มได้นะครับ ผมจะหา ไปดูในต้นไม้เลยนะ ว่ามันใช้ได้ตามที่ผมคิดไหม โห เช้ามาฝนตกเลย ร่างกายผมไม่ดีขึ้นเลยนะครับ อุปกรณ์ผมต้องมีไม้ไผ่ มันต้องมีไม้ไผ่อะ ฝนมันตกอะ ทำไงดี เช้ามาก็ฝนตกเลย ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินเลย ทำกับดักได้ไหม กับดักก็ทำได้วะ อ๋อ ก็พอได้อยู่นะครับ ทำทำไมอ่ะ ทำเพื่อที่จะหาอาหารหน่อย ผมต้องตากฝนไปหาอาหารแล้ววันนี้ สุขภาพร่างกายไม่ดีไม่เป็นไร ผมก็จะพยายามหาอาหารและหาน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มนั้นไม่น่าจะหายากนะ โดดมาสิ โอเคนะครับ สามารถดื่มตัวนี้ได้เลยนะ อ่า เรียบร้อย ทีนี้ ตัวนี้คืออะไร โอ้ มันคือ water chestnut บ้านเรามีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันก็เป็นอาหารอย่างหนึ่ง กินได้นะครับ ให้เนื้อ สิบสี่ อ้า โอเค ผมจะวางกับดักไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย ทะเลสาบตรงนี้ไม่ลึกมากนะครับ สามารถลงได้ค่อนข้างไกล เฮ้ย มีปลาด้วย แต่ว่าผมไม่มีอาวุธที่จะล่าปลา อ่า ผมเจอตัวนี้ที่เราใฝ่หาว่ามันคืออะไร อ่ะ มันคืออะไรวะ มันคือแยม กินได้เลยไหม กินได้นะครับ ให้อาหารเยอะมาก หกสิบห้า สามารถกินได้เลยนะครับ ถือว่าเยอะนะ หกสิบห้า ให้พลังงานด้วยนะฮะ นี่ต้นไม้ที่เราต้องการ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปทำรองเท้า ทำที่ใส่น้ำ ไม่ทำอาหารนะฮะ จำเป็นนะฮะ ต้นจำเป็น ดูสิว่าต้นนี้มันให้อะไรเรา หาตั้งนาน ให้ไม้สี่ ให้ไม้สี่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ให้อย่างอื่นเลยนะครับ ก็คือเป็นฟืนเองนะครับ ไม่ ไม่ใช่อะไรพิเศษนะฮะ นึกว่าจะเป็นเหมือนไม้ไผ่ ว้าว ผมเจอหมี โอ้โห ว้าว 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 มีตัวเบลเลอร์เลย โอ้โห โอ้ย ไม่มีอะไรสู้มาเลยต้องหนีอย่างเดียวนะตอนนี้ โอ้โห เมื่อกี้นี้ เกือบตายแล้ว โอ้โห มันตามมาแล้ว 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 หนีอย่างเดียว มีหินสามก้อน จะถึงบ้านไปยังไม่รู้เลยเนี่ย สามสิบแล้ว ผมต้องสร้างบ้านเยอะจริงว่ะ โอ้ย มันตามมาว่ะ บ้าไปแล้ว โอ้ย ยังมีสีน้ำตาล ผมไม่ทำมันโกรธดีกว่า รีบหนีกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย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  โอ้ โล่งใจมันหนีกลับไปแล้ว โอ้ มืดละ แป๊บเดียวนะฮะ ผมมีเวลาประมาณสองนาทีในการเดินกลับบ้านในช่วงเวลากลางคืนนะครับ มันจะเริ่มมืดตอน เอ้ย เจอหมีตัวนึง มันจะเริ่มมืดตอนประมาณ สามนาทีสุดท้าย แต่ตอนนี้ผมเจอหมีอย่างเดียวเลย ผมจะได้นอนไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ตกน้ำอีก อือหือ แค่ easy วันนี้หมีมาสอง วันที่สี่หมีมาสอง โอ้โห พี่น้องเอ๋ย โอ้โห ตามติดชีวิตเลย เซอร์ มึงเสร็จแน่ไอ้เซอร์ <coughs> ถึงบ้านแล้วว่าคงไม่ตามมานะ ถ้าผมสามารถเข้านอนในบ้านได้เนี่ย ก็ถือว่ามันไม่ได้ตามมานะครับ โอ้โห มันไม่ตามมานะฮะ ก่อแคมป์ไฟสักนิดแป๊บหนึ่ง อืม โอ้ย เพื่อความสบายใจ มืดพอดี อ่า มีอะไรให้ผมกินบ้าง <laughs> คืนนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรให้ผมกินเลย อ่า อ๋อ ด่านนี้นี่ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผมยังไม่สำรวจแล้วกันนะ ผมแค่สร้างบ้านแล้วก็หาอาหาร ขั้นพื้นฐานไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นดีว่ามันมีอาหารอยู่หลากหลายนะฮะที่เราสามารถหาได้ทั้งแยมแล้วก็มีเบอร์รี่ แล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่เราสามารถหากินได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องล่าสัตว์นะฮะ แต่นี้ผมก็เริ่มทำกับดักอะไรไว้แล้วล่ะนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็เพียงพอจะเพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ให้เรารู้ว่าที่นี่หน้าตายังไงประมาณไหนนะครับ ไว้ part หน้าเราก็มาลงลึกเกี่ยวกับการหาอาหารใช้ชีวิตรอด แล้วก็อาจจะล่าหมีล่างูด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ในอนาคตเราต้องเสริมสร้างฐานทัพเราเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาต้นไม้ไผ่ด้วยนะครับ ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะครับ เอาละฮะสำหรับ part นี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ